สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ ก็ก่อนอื่นลุงเนียงก็ขอแสดงความยินดี กับท่านผู้ชมที่โชคดีและก็ที่ติดตามลุงเนียง มาตลอดนะครับ และแล้ว วันนี้มันก็เป็นวันของลุงเนียงและก็ของ เอฟ ซี ที่ติดตามลุงเนียงนะครับก็หวังว่าคงจะโชคดีเช่นกันนะครับ เอาละครับคลิปนี้เราก็มาดูกันว่ามีสูตรไหนบ้างที่เข้านะครับ ซึ่งงวดนี้เข้าหลายสูตรมากๆเลยนะครับ ทั้งสรุป ก็เข้าล่างเข้าบนด้วยนะครับ เลขวิ่งก็เข้าบนเข้าล่างนะครับ ส่วนสูตร ก็เข้าทั้งสูตรบนสูตรล่างเข้ากัน เอ่อเกือบทุกสูตรเลยงวดนี้นะครับถือว่า โชคดีจริงๆเลยนะครับ เรามาดูสูตรแรกกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดู คำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับสูตรแรกเรามาดูกันเลยนะครับ สูตรแรก บนสองตัวมาตัวนะครับบนสองตัวมาหนึ่งตัวแน่นอนนะครับ คำนวณได้เก้ากับแปดครับมาเก้านะครับบนมาเก้า เพราะว่าหวยออก หวยออกนะครับ สักครู่นะครับ หวยออก ศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับ ก็เข้าที่เก้านะครับเห็นไหมครับงวดนี้นะครับ ทีนี้เราก็มารอดูงวดต่อไปเลยนะครับ แล้วจะได้เลขอะไรนะครับ นี่เป็นสูตรหนึ่งนะครับที่เข้า ที่เรามาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สอง อ่า เช่นเดิมนะครับ สูตรนี้ เป็นสูตร เด่น สองตัวมาตัวเหมือนกันนะครับ มาเป็นสูตรเด่นสองตัวมาตัวนะครับ ซึ่งผลการคำนวณก็ได้ ศูนย์กับเก้านะครับ หวยออก ศูนย์ เก้า เจ็ด เห็นไหมครับ มันเข้าที่เก้าอีกนะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรหนึ่งนะครับ เข้านะครับ เป็นสูตรที่สองแล้วนะครับที่เข้า ทีนี้มาดูสูตรที่สามกันนะครับ สูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามนี้เป็นสูตร สูตรนี้เป็นสูตรที่มันอมตะจริงๆนะครับ เข้าทั้งปีเลยนะครับ ตั้งแต่ลุงเนียงลงให้มา ไม่เคยหลุดแม้แต่งวดเดียวนะครับ งวดนี้ก็เข้าอีกแล้วครับ เพราะ หวยออก ศูนย์ เก้า เจ็ด ข้างล่าง เก้า หนึ่ง เห็นไหมครับ เข้าทั้งข้างล่างทั้งข้างบนนะครับ เก้า ผลการคำนวณที่ได้ก็คือ สอง เก้า กับห้านะครับ มันมาเก้านะครับ ล่างบนเลยนะครับ ล่างบน นี่ แล้วทีนี้มาดูสูตรที่สี่กัน อ่ะ สูตรที่สี่ ว่ามีสูตรไหนก็ไม่เข้า สูตรนี้ เป็นสูตรวิ่งตัวเดียว วิ่งตัวเดียวด้วยนะครับ สูตรนี้นะครับ วิ่งตัวเดียวนะครับ ผลการคำนวณได้เจ็ดนะครับ เห็นไหมครับ ผลการคำนวณได้เจ็ด สูตรนี้ลงให้ท่านผู้ชมไปนะครับ เนี่ยลุงเนียงเขียนวันที่ไว้ ถ้าสูตรไหนลงจะเขียนวันที่ไว้วันที่ไว้อย่างนี้เลยนะครับ ผล หวยออก ศูนย์ เก้า เจ็ด นะครับ ก็เข้าที่เจ็ดเลยนะครับ ก็ต้องติดตาม งวดต่อไปนะครับทีนี้มาดูสูตรที่ห้า ทีนี้มา มาสูตรล่างแหละทีนี้มาสูตรล่าง สูตรมาครบล่างนะครับ งวดนี้เข้านะครับ มาครบล่างงวดนี้เข้า หวยออก เก้าหนึ่งนะครับ เก้าหนึ่งเห็นไหมครับมาครบล่างนะครับ เข้า ทั้งเก้าแล้วก็หนึ่งนะครับ สูตรนี้ก็เข้าอีกนั่นแหละครับเป็นสูตรล่างนะครับ ทีนี้มาดูสูตรล่างอีกสูตรหนึ่งก็คืออันนี้เป็นสูตรเลขเด่นนะครับไม่ได้ บอกหลักว่าจะเป็นหลักไหนนะครับ หลักหน่วยหรือหลักสิบนะครับแต่เป็นเลขเด่น สองตัวมาตัวนะครับ สองตัวมาตัว งวดนี้ ที่คำนวณได้ก็คือเก้ากับสองนะครับ เก้ากับสอง หวยมันออก เก้าหนึ่งนะครับ เก้าหนึ่งเข้าที่เลขเก้านะครับ เพราะหวยมันออกเก้าหนึ่งนะครับสองตัวล่างนะครับ อ่า ทีนี้มาดูสูตรต่อไปเป็นสูตรสิบล่างนะครับ สิบล่าง สิบล่าง หวยออก เก้าหนึ่งนะครับก็เข้าที่เก้านะครับ เห็นไหมครับสูตรนี้เป็นสูตรสิบล่างนะครับ สูตรนี้เข้ามาหลายงวดนะครับนี่เป็นใบที่อีกใบหนึ่งนะครับทั้งหมดมันสองใบเลยนะครับสูตรนี้ เข้ามายาวนานเลยนะครับ สูตรนี้ ที่ลงเห็นไหมครับ ที่ผ่านมาเข้ามาตลอดแล้วก็เมื่องวดสุดท้ายนี่ก็เข้าที่เก้าเนี่ยครับหลักสิบล่างนะครับ ก็เข้าที่เลขเก้านะครับ แล้วก็มาดูสูตรอีก อีกสูตรหนึ่งนะครับเป็นหลักสิบล่างเช่นเดิม เช่นกันนะครับ หลักสิบล่าง หวยออกเก้าหนึ่งก็เข้าที่เลขเก้า นะครับ สิบล่างนะครับ เฉลี่ยแล้ว สูตรนี้เข้าบ่เข้าเยอะมากเลยนะครับ หนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตร สี่สูตร ห้าสูตร หกสูตร เจ็ดสูตร แปดสูตรนะครับ เข้าทั้งหมดแปดสูตรเลยนะครับงวดนี้ถือว่าเข้าเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านติดตามต่อไปนะครับสำหรับคลิปต่อจากนี้ไปก็จะเริ่มลงสูตร สูตรล่างก่อนก่อนนะครับแล้วจากนั้นไปก็จะเป็นสูตรบนแล้วก็จะเป็นสรุป นะครับ ก็ขอให้ติดตามดูนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ ลุงเนียง ก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามลุงเนียงแล้วก็ ดูคลิปลุงเนียงนะครับขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ